มาครับทุกคนวันนี้ก็ได้ทำการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับนะเป็นชุดใหม่แล้วก็ปืนใหม่นะครับทุกคนมีคาเคิลซีโร่นะทุกคนนะถ้าผมอ่านชื่อมันผิดต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับมีทั้งปืนใหม่แล้วก็ชุดใหม่นะทุกคนอันนี้ก็เป็น เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เอ นั่นเองทุกคนก็เป็นปืนที่โคตรสวยเลยนะครับมีนี่ด้วยครับนะแผ่นหลังเนาะผมขอเรียกว่าแผ่นหลังละกันนะครับเป็นลายอุลตร้าแมนนะครับนะอันนี้ไม่รู้จักชื่อมันนะผมไม่ค่อยได้ดูพวกอุลตร้าแมนสักเท่าไหร่นะทุกคนเดี๋ยวมาดูทีละขั้นตอนเลยดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้างเนาะก็ครั้งแรกก็ยี่สิบเพชรนะทุกคนนะก็ทำการสุ่มได้เลยนะครับนะยี่สิบเพชรก็อาจจะได้อย่างอื่นแทนเป็นพวกปืนอะไรพวกนี้นะเป็นระดับสีฟ้าเนาะแต่ว่าผมว่า skin มันก็แบบโคตรหรูแล้วนะครับดูดิ โอ้โหโคตรสวยครับทุกคนนี่ครับเป็นบัตรสุ่มเนาะแล้วก็จะเป็นเกตบอร์ดนั่นเองทุกคนท่าเต้นครับดูครับ นี่ครับโอ้โห <laughs> อย่างเท่ครับทุกคน เฮ้ย มองอะไรวะ เอาไอ้เหี้ยมองค้างซะด้วย เอาค้าง <laughs> โคตรสวยครับทุกคนแล้วก็มาดูชุดนะครับชุดสวยมากนะทุกคนนี่ครับ อืมชุดเป็นแบบว่าโคตรสวยนะครับอันนี้ไม่รวมหน้ากากนะอันนี้หน้ากากผมน่าจะใส่มาเองนะทุกคนน่าจะไม่มีหน้ากากนะทุกคนนะผมก็ใส่หน้ากากไอ้พวกที่มันได้กิจกรรมที่แล้วนะครับนะที่ผมเคยพูดไปนะทุกคนแล้วก็จะมีทองนะทุกคนทองเท่าไหร่วะนะ เกือบหมื่นนะประมาณหนึ่งหมื่นนะทุกคนนะ ประมาณหนึ่งหมื่นนะครับทุกคนแล้วก็มีบัตรอัปเปิดนั่นเองทุกคนอันนี้เป็นกระเป๋าหรือเปล่า อันนี้เป็นอะไรวะ อันนี้อันนี้คืออะไรทำไมไม่มีแสดงเลยอะ คืออะไรครับเนี่ยใครรู้ช่วยบอกหน่อยแล้วกันนะครับนะ น่าจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับวงแหวน สองหมื่นปีหรอหรืออะไรเนี่ย ไม่รู้นะครับแล้วก็เป็นปืนพกนะทุกคนนี่ครับ แล้วก็มีลูกซองกวงนะครับอ่าอาจจะพูดไปแล้วเนาะแล้วก็อันนี้ครับเป็น บอลมิตรภาพอะไรสักอย่างนะครับทุกคนอันนี้ก็เห็นหลายครั้งแล้วนะทุกคนนะเป็นระดับสีม่วงด้วยเนาะเอาไว้ส่งของให้เพื่อนนั่นเองทุกคน มาดูปืนกันบ้างดีกว่านะครับนะปืนแบบโคตรหรูโคตรสวยนะครับมาดู damage กันก่อนดีกว่าเนาะ damage อยู่ที่สามสิบความแม่นยำอยู่ที่เจ็ดสิบสามทะลุยี่สิบแปดกระสุนสามสิบสามทับหกสิบหกแล้วก็อัตราการยิงหกสิบห้านะแล้วก็การควบคุมสี่สิบแปดการเคลื่อนไหวหกสิบนะทุกคนโอ้โห ก็เป็น เอ็ม สี่ ธรรมดานะทุกคนแต่ว่า ลายปืนนี่สุดยอดนะทุกคน <laughs> โอ้ยเมื่อกี้ถึงกับกลืนน้ำลายเลยนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีกรอบรูปนะก็จะมีทองอีกเช่นเคยครับแผ่นหลังเนาะทุกคนแล้วก็มีตุ้มหูครับ ตุ้มหูก็โอเคอยู่นะครับนะบัตรตุ่มนะครับบัตรตุ่มนะ อันบัตรตุ่มอัญมณีนะทุกคนนะก็จะเป็น พื้นหลังนะครับพื้นหลังนะทุกคนก็จะประมาณนี้ครับที่เข้ามาใหม่เนาะแล้วก็จะมีอย่างหนึ่งครับที่เข้ามาใหม่ที่ผมเห็นนะทุกคนเป็น ลูกบอลอันนี้นะครับแต่ว่า คือ เอ้ยมันเข้าได้แล้วเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้ทำไมผมเข้าไม่ได้วะก็จะประมาณนี้ครับนะเป็นแบบว่าโคตรจะหรูจะหรืออะไรนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกันนะครับนะวิธีการเล่นยังไงวะเนี่ยโอ้ ทำ quest ครับทุกคนทำแบบกิจกรรมรายวันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ ก็โอเคอยู่นะครับนะก็น่าจะ ดีอะเออชอบอ่ะชอบอ่ะ แล้วก็จะเป็นแลกเปลี่ยนถุงเท้าหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวผมขอดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับนะ ก็สามารถแลกได้เนาะถุงเท้าก็ยังไงวะงงวะ กิจกรรมนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายดูอีกทีนึงนะ อันนี้ยังไงวะอ๋อ ต้องให้ทำ quest ครับทุกคนนะ ทีมเริ่มต้นเนาะแล้วก็ยังไม่ได้รับนะครับก็ทำ quest ไปเนาะเผื่อได้รับปืนในพวกนี้นะครับผมว่ามันสวยมากเลยนะถ้าได้ปุ๊บเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับปืนพวกนี้เนาะ นะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับกิจกรรมนี้ก็อาจจะมีแค่นี้เนาะ เห็นว่าเขามีด่านใหม่เข้ามานะครับแต่ว่าไม่รู้นะครับว่าเป็นยังไงเนาะนี่ครับเป็นด่านใหม่ครับนี่อันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับแน่นอนนะแต่ว่ายังไม่รีวิวดีกว่านะครับคลิปนี้เนาะวันนี้วันนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะถ้าผมได้ปืนไหนเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวทุกคนได้ดูเลยนะครับวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายเจอคลิปหน้าครับ